ทัก ทักทายสบายดี สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องบ่าวติ่ง ไซสมบูน บรรยากาศตอนเช้า มื้อนี้บ่าวติ่งพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเด้อ ไซสมบูน ตอนนี้ หนาวแล้ว ก้าวเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วเนาะ มื้อนี้มื้อวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ปัจจุบันนี้ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเรียบร้อย เห็นแต่ตอเฟือง ก้าวเข้าสู่ฤดูปลูกผักแล้วบาดนี้ เออ หนาวแรงตอนนี้ เดี๋ยวสิเบิ่งเช็กอุณหภูมิเบิ่งว่าจักองศา ตอนนี้อุณหภูมิ เห็นบ่พี่น้อง สิบหก องศาเนาะ สิบหก องศา เย็น ช่วงนี้บ่ค่อยมีหมอก บ่ค่อยมีหมอกเพราะว่าฝนบ่ตกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจะหนาว หนาวแรงเนาะ หนาวแบบมันเย็นแบบบ่มีลมพี่น้อง บรรยากาศสายน้ำจัง แดดออกงามๆเลยมื้อนี้ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่สายน้ำจังเมืองอนุวงศ์ไซสมบูนให้เบิ่งเนาะ <laughs> อ่า บุญช่วงเรือบางแล้วนี่บ่าวติ่งก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งซ้ำ โอ้ย เสียดายเดะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าคือเข้าใจหั้นแหละเนาะว่ากล้องบ่าวติ่งก็มีปัญหาในช่วงนั้น <laughs> ก็เลยว่าบ่มีโทรศัพท์หยังเล่นเลยนะ เล่น YouTube ก็อยู่คอมเนาะ ก็เลยบ่ได้โพสต์หยังเลย ตอนแลงเนาะบ่าวติ่งสิพาไปเบิ่งภูหัวโล้น ว่าตอนเช้านี่บ่าวติ่งมักออกกำลังกายอยู่นี่เนาะ ผู้ใดกายไปกายมาหรือว่ามาเล่นไซสมบูน <laughs> ก็อาจจะเห็นบ่าวติ่งอยู่ที่สายน้ำจังเนาะ เพราะว่ามันเป็นยามเช้ายามแลงบ่าวติ่งมักมาแล่นอยู่นี่เนาะ ก็คันเห็นก็ทักทายกันได้เด้อพี่น้อง ไปมาย่าง ย่างขึ้นไปเทิงก่อน สายน้ำจัง น้ำใสเด้ตอนนี้ น้ำใสแรง อัปเดตไซสมบูรณ์ ในช่วงยามหนาว ยามหนาว วันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสาม เวลาหกโมงสามสิบนาทีทางหน้าเฮาคือสำนักงานปกครองแขวงไซสมบูรณ์ สำนักงานที่ใหญ่โอ้เบิ่งทางเทิงน้ำใสแห้งพี่น้องเพิ่นตันเขื่อนไว้น้ำหลายเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าบ่มีฝนเพิ่นก็เลยกักน้ำไว้เพื่อใช้ในการเกษตรเนาะเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นจะเอาน้ำนี่เป็นทำการผลิตการเกษตรเป็นต้นแม่นปลูกผักเนาะผักที่เราเห็นอยู่ในตลาดนั่นเพิ่นก็ปลูกอยู่ไซสมบูรณ์นี่แหละเนาะจักหน่อยนี่นี่แถวทุ่งนานี่เพิ่นสิปลูกผักโอ้ยเต็มเลยเดี๋ยวบ่าวติ่งมาถ่ายให้เบิ่งอันนี้จะเป็นเรือนเด้อพี่น้องบ่แม่นโรงแรมเด้อหลังบักใหญ่มันคล้ายๆคือโรงแรมเนาะงามเลยเดะเป็นเรือนของคนรวยอยู่ในไซสมบูรณ์เฮานี่แหละกำแพงละกำแพงบักใหญ่มันมื้อนี้แดดออกพอดีงามพี่น้องแดดออกพอดีงามถนนทางหน้าเฮานี่คือเอิ้นว่าถนนไชยชนะเฮ้ยแม่นบ่ถนนอนุวงศ์พี่น้องลืมลืมไชยชนะแล้วแม่นเส้นหลักหั้นเนาะเส้นทางในเมืองหั้นปูคอนกรีตอันนั้นคือบ้านพักวายุเนาะบ้านพักวายุแนะนำเลยเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวชมหรือว่ามาหลิ้นแขวงไซสมบูรณ์ให้มามาบ้านพักวายุนี่เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาไปเบิ่งเนาะสถานที่บ้านพักวายุนี่ก็คือเฮาขี่รถเลียบแคมน้ำจังมานี่เนาะทางนั้นจะเป็นในเมืองเนาะเฮาขี่รถเลียบมาปึ๊บตามสายน้ำจังนี่เฮาจะเห็นนี่บ้านพักวายุเฮือนพักวายุวายุเกสต์เฮาส์นี่นี่เบิ่งสิถ่ายป้ายให้เบิ่งนี่ก็เบอร์โทรตามหน้าจอเลยเนาะเบอร์โทรตามหน้าจอติดต่อหาเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย แนะนำเลยบ้านพักนี่สะอาดดีเนาะ ไปเดี๋ยวบ่าวติ่งย่างขึ้นไปเทิงตามถนนไซสนะ เพื่อไปรีวิวให้เบิ่งบรรยากาศเงียบสงบพี่น้องนี่อันนี้คือเฮือนเฮ็ดบ่ทันแล้วทำอิฐบ่าวติ่งคิดว่าเป็นโรงแรมบ่แม่น ถ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นโรงแรมนี่โอ้งามเลยนี่วิวได้เนาะนี่เลยพี่น้องบ้านพักวายุเป็นบ้านพักที่ว่าหลายๆคนทักหาบ่าวติ่งเนาะบ่าวติ่งก็แนะนำบ้านพักนี่นะเพราะว่าอีกอย่างนี่แบบว่ามันเป็นความส่วนตัวสูงบ้านพักนี่เออมันเป็นแบบงามสะอาดอีกอย่างมีมีร้านอาหารตามสั่งอยู่ในโรงแรมเลยเนาะมีไส้ซีมีเกี๊ยวเป็นสาขาที่ว่ามาจากไทยนั่นแหละนี่เนาะนี่เด้อันนี้นี่บ่าวติ่งมักสไตล์แบบบ้านพักแบบนี้นะแบบว่ามันเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังเลยนะห้องละหลังห้องละหลังเลยพี่น้องคักเหมาะแก่การมาพักผ่อนอีหลีอีกอย่างมันก็บ่ได้มันก็บ่ได้อยู่ไกลในเมืองเนาะมันก็อยู่ตัวเมืองนี่แหละแต่แต่ว่าบ้านพักเพิ่นก็สิบ่มีรถเช่าบ่มีรถถีบเนาะส่วนหนึ่งมีรถถีบบ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นเอารถจักรมาให้เช่าแล้วบ่นี่เห็นบ่มันเป็นห้องหลังละห้องเลยนะคักเดะเป็นหลังละห้องแบบส่วนตัวแบบ private คักอีหลีถือว่าบ้านพักดีที่สุดแล้วในไซสมบูรณ์บ้านพักนี่นะที่สำคัญเดินกว้างทางหน้านี่เรือนเพิ่นเนาะเรือนเจ้าของเพิ่นได้บ่แม่นบ้านพักเด้อู้คนนี่เต็มตลอดเด้คนเต็มแบบว่าเขาเจ้ามาพักผ่อนอยู่นี่นะแต่ว่าผู้ใดสิมาสิมาแบบมาพักผ่อนนะก็ต้องได้จองไว้ก่อนเนาะต้องได้จองไว้ก่อนเรือนเพิ่นก็หลังงามอีหลีเดะพี่น้องสองชั้น ถือว่ารวยแหละ <laughs> เว้าง่ายๆซะ รวยกว่าหมู่ในไซสมบูรณ์เนาะ เจ้าของบ้านพักวายุ มีคนดังมา มานอนอยู่นี่ก็หลายเดะ เป็นต้นแม่น เดอะไกจิน เดอะไกจินก็มานอนอยู่นี่แหละเนาะ หลายๆคนที่ว่า มานอน เมื่อมาทักหาบ่าวติ่ง บ่าวติ่งก็แนะนำอยู่นี่แหละ แม่โขงออนทัวร์เพิ่นก็มานอนอยู่นี่เนาะ ส่วนหลายจะบ่รู้นะเพราะว่ามันอยู่ใน มันเข้ามาอยู่ใน และอีกอย่างมันก็สิว่าไกลจากภูหัวโล้นบ่ก็บ่ไกลพี่น้องเอ้ย แบบว่าเราก็ใช้เวลาในการเดินทางจากจุดนี้ไปหาภูหัวโล้นประมาณสองกิโลเมตรเนาะ ฮอดทางเข้าก็บ่ไกลนะ ถ้ามีรถส่วนตัวเนาะก็เอารถส่วนตัวมาจอดอยู่นี่ได้ ที่สำคัญมีเดินจอดรถตัวนี้คัก บ่คือบ่อนอื่น บ้านพักบ่อนอื่นก็ก็เดินกว้างอยู่แต่ว่ามันจะบ่เดินกว้างเท่านี้เนาะ ตัวนี้มันจะเดินกว้างกว่าแล้วก็สงบบ่มีเสียงรบกวนอีก กลางคืนบ่มีเสียงเพลงเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราย่างเลาะชมเบิ่งบรรยากาศตัวเมืองอนุวงศ์นำกัน ดอกบัวตองตอนนี้เริ่มเหี่ยวแล้ว เห็นบ่ เพราะว่าดอกบัวตองเนี่ยมันจะฤดูมันก็คือจะจะเดือนเดียวเท่านั้น คือเดือนพฤศจิก เบิดเดือนพฤศจิกไปแล้วมันก็บ่มีแล้วได้ หรือว่าเหี่ยวตายไปแล้วเห็นแดดๆแนวนี้หั้นหนาวเด้อเด้อพี่น้อง บ่ได้ร้อนเดะเบื้องนี้ก็สิมีคนเขาเจ้าสิมาสร้างเรือนใส่เดะนี่ เริ่มเอาดินมาถมใส่นี่อันนี้ร้านกินดื่มบ่เคยเข้าจักเทื่อพี่น้อง กายไปกายมาซื่อซื่อเป็นร้านแบบชิลๆนะ ก็ลองมาสัมผัสเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดมาพักบ้านพักอยู่นี่ก็ใกล้ๆหนึ่งย่างขึ้นมาใกล้ๆ เนี่ยทางนี้ก็เอาดินมาถมสิสร้างเรือนแหละ โอ้ดินแถวนี้บอกไว้เลยว่าแพงเลยเลยพี่น้อง แพงกว่านครหลวงสองเท่า เพราะว่าไซสมบูนนี่ต่อไปสิเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะเขาเจ้าก็เลยขายดินแพง แพงที่สุด นี่นี่นี่เขาขายดินพี่น้อง โอ้กำลังเว้านี่เขาเจ้าขายดิน ขายดินตอนนี้ อู้คักได้นี่ แต่ว่าสสถานที่นี่คักอยู่แต่ว่า แต่ว่าดินนี่ถ้าว่าซื้อนี่ต้องได้ถมเด้นี่มันปิ่นหน้าไปทางทิศตะวันออกคัก ต้องได้ถมเบิดหลายรถเติบเลยมาซื้อได้พี่น้อง <laughs> สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่หน้าจอถนนอนุวงศ์นี่สั้นๆหนึ่งพี่น้อง หรือว่าถนนที่ว่าสายน้ำจังหั้นก็แม่นถนนเส้นอนุวงศ์คือกันเกิด ถนนอนุวงศ์นับจากจุดนี้ไปฮอดสายน้ำจังถือว่าเรียกแค่น้ำจังคือถนนอนุวงศ์เนาะฮอดถ้ำเจ้าอนุวงศ์พู้นแหละเด้ถนนอนุวงศ์ตึกออกไปเส้นบ่นักอนุวงศ์แต่ว่ามาทางนี้บ่แม่นอนุวงศ์เด้นี่คือถนนเพียหลวงตัวนี้แต่ว่าบ่ได้ติดป้ายใส่ถนนเพียหลวงใหญ่ถนนคำว่าเพียหลวงก็คือวีรบุรุษของของไซสมบูนเราเนาะเป็นคนชนเผ่าม้งเป็นวีรบุรุษผู้ที่บุคคลสำคัญของแขวงไซสมบูนในสมัยแต่ก่อนเนาะแต่ปัจจุบันเพิ่นก็เสียชีวิตแล้วเนาะเสียชีวิตแล้วจึงเอิ้นวีรบุรุษเนาะอันนี้คือสำนักงานปกครองแขวงไซสมบูน ไซสมบูน Province Governor Office สำนักงานปกครองห้าชั้นพี่น้องบรรยากาศดีตอนเช้ามื้อนี้แดดงามงามวิทย์เดือนนี้ไปก็เดือนสิบสองก็แฮ่งสิหนาวขึ้นกว่าเก่าเนาะเขาว่าอุณหภูมิสิลดลงอีกประมาณสององศาโดยเฉพาะแม่นแขวงไซสมบูนจะหนาวเย็นกว่าหมู่เขาว่าในมื้อวันที่ยี่สิบห้าหายี่สิบหกเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศนำกันว่ามันสิหนาวส่ำใดอยากให้มันมีแบบน้ำก้อนคือสมัยแต่คือสมัยแต่กี้นะมันมีเกล็ดหิมะคือน้ำค้างอันนี้ทางนี้ออกไปตลาดเนาะ เดือนสิบสองพี่น้อง เดือนสิบสองนี่ภูเวียนอาจจะได้ขึ้นไปอีกแหละ แต่ว่าก็บ่ได้ขึ้นอย่างเป็นทางการได้ <laughs> จะขึ้นแบบลักษณะแบบบุคคลสำคัญของแขวงบ่เนาะ เป็นแบบเป็นต้นแม่นการนำรัฐมนตรีหยังนะเพิ่นมาในช่วงวันศาสตร์เนาะ ปกติแหละทุกๆแบบวันศาสตร์นะเพิ่นจะได้ขึ้นภูเวีย รอลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องว่าบ่าวติ่งสิได้ขึ้นไปบ่ปีนี้ คือปีกายนี่ก็ได้ขึ้นไปละ ปีนี้ถ้าได้ขึ้นก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ ว่าภูเวียในปี สองพันยี่สิบสาม นี่มันสิเป็นจั่งใด ก็เป็นภูที่สูงที่สุดในสปป.ลาว ความสูงจากระดับน้ำน้ำทะเล สองพันแปดร้อยยี่สิบเมตรเนาะ แต่บ่อนเราอยู่นี่ก็ หนึ่งพันสองร้อย เมตรได้พี่น้อง จุดที่เราอยู่นี่ บ่อนที่เรายืนนี่นะ ตัวเมืองอนุวงศ์นี่ หนึ่งพันสองร้อย เมตรเนาะ ก็ สองพันแปดร้อยยี่สิบ เมตร ก็ขึ้นไปภูเวียอีกก็พัน พันกว่าเมตรเนาะ พันกว่ากิโลเมตรก็ถือว่าเย็น หนาวเย็น ถนนเปียหลวง สี่เลนพี่น้อง ใหญ่ เส้นทางที่เฮ็ดคอนกรีตที่ทำอิฐของสอันนั้นของแขวงไซสมบูรณ์ก็คือเส้นทางนี้แหละพี่น้อง เป็นเส้นทางที่มีคอนกรีตก่อนหมู่เลย และหลังจากนั้นก็เริ่มปูเข้าไปอยู่แถวตัวเมืองเนาะ ถือว่าบรรยากาศตัวเมืองนี่ของเมืองอนุวงศ์นี่เต็มไปด้วยคอนกรีตเลยเนาะ ทางดี คอนกรีตอ้อมเมืองเลยนะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่าวติ่งก็มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้เบิ่ง อัปเดตไซสมบูรณ์ในปัจจุบันนี้ให้เบิ่งเนาะ ในมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ตอนแรกบ่าวติ่งสิพาไปเบิ่งภูหัวโล้นเด้อ เอาขอบใจทุกท่านที่เขาติดตามชม ผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้บ่าวติ่งหน่อยเด้อ ฝากคอมเมนต์ติคำนี้ติเตียนบ่าวติ่งได้บ่าวติ่งก็น้อมรับคำรับชมแล้วก็จะเอาคำรับชมคำตำหนิติเตียนนี้ไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมมาฮอดตอนนี้ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี